ครับผมสวัสดีทุกท่านครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้พามาเรียนเย็บผ้านะครับผมกับพี่หมวย
สวัสดีค่ะ
พี่หมวยที่อยู่ข้างหลังเรา เนี่ยนะพี่หมวยเนี่ยอ่าเป็นช่างเย็บผ้านะฮะพี่หมวยก็รับสอนงานด้วยนะฮะแล้วก็อ่ามีสินค้าหลายตัวที่พี่หมวยเนี่ยเย็บแล้วก็ขายด้วยไหมพี่
ขายค่ะ
มีเพจด้วยไหมครับ
มีค่ะ มีขมิ้นคาร์บค่ะ
ขมิ้นครับขมิ้นนี่คือ
ขมิ้นเลยค่ะ
ขมิ้นเลยใช่ไหม
<laughs> ขมิ้นเหลืองๆบ้านเรานี่แหละค่ะ
วันนี้เราสองคนเนี่ยจะมาเรียนเย็บเขาเรียกกระเป๋าน้องพุงป่องใช่ไหมฮะมันเป็นยังไงไม่รู้มีมีตัวอย่างโชว์ไหมพี่กระเป๋าน้องพุงป่อง
ใช่ค่ะ อ่าไปไหนแล้ว น้องพุงป่องแล้วที่พี่ให้ดูเมื่อกี้
น้องพุงป่อง คือ
น่าจะอยู่ข้างหลัง
พี่หมวยนอกจากทำกระเป๋าน้องพุงป่องเป็นแล้วเนี่ยแกยังทำพวกกระเป๋า handmade ที่เป็นกระเป๋าผ้าด้วยนะครับแล้วก็มีพวกอ่าอะไรอย่างนะอ่าแมสแมสเออแมสปิดปากคือช่างเย็บผ้าเนี่ยก็จะมีความชำนาญแล้วก็มีความหลังจากที่ได้คุยกับพี่หมวยสระยะนี่แกค่อนข้างเป็นคน perfectionist เหมือนกันก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะฮะทำให้ผลงานออกมานี่ไงอันนี้ของพี่หรือของลูกศิษย์นะ
ของลูกศิษย์ค่ะ
ของลูกศิษย์นะครับอันนี้เป็นกระเป๋าน้องพุงป่องนะฮะฟังชื่อก็คือการจะตั้งชื่อไงเนี่ยมันต้องแบบมีความรักความผูกพันในผลงานของตัวเองก่อนถึงตั้งชื่ออย่างนี้ได้น้องพุงป่อง <laughs> ทำไมตั้งชื่อน้องพุงป่องอ่ะพี่หมวย
เพราะพี่รู้สึกว่าการที่เรากินอะไรจนพุงป่องแล้วเรามีความสุขกับการกินอ่ะ
<laughs> มีความสุขกับการกินก็เลยเอามา
ใช่ก็เลยอยากให้น้องแบบว่าเฮ้ยพุงป่องๆตามพี่มา
<laughs> ก็เลยตั้งชื่อเป็นแบบนี้เนาะเป็นน้องพุงป่องนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วน้องก็อ้วนท้วนสมบูรณ์
สวยเนาะอันนี้เป็นผ้าขาวม้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นผ้าขาวม้าทอมือนะคะ
ทอมือแล้วก็พี่หมวยก็จะมาสอนนะฮะใครที่อยากเรียนก็เรียนได้มาอำเภอเวียงชัยไม่รู้ร้านหรือสอนตามบ้านหรือที่ไหนดี
ใช่ค่ะ พี่รับ private ตามบ้านได้ค่ะ
อ่ะ มี private ตามบ้านนะครับหรือจะมาเรียนที่ร้านกาแฟบ้านน้ำเหนือเนาะ
ใช่ค่ะกาแฟน้ำเหนือที่เวียงชัยได้
อ่าสี่แจง ที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้เรามาหาตามหาช่างประณีตงานฝีมือนะ handmade นะครับนี่นี่อันนี้ผลงานผลงานนะถ้าปกติอ่าคนที่ไม่ชอบเย็บเนี่ยสั่งสั่งได้สั่งพี่หมวยได้พี่หมวยก็จะเย็บให้นะครับอันนี้มีประโยชน์นะจริงๆแล้วใส่พวกคนที่ค้าขายอ่ะมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแพ็กเกจอย่างดีเลยนะพวกสบู่พวกเครื่องสำอางพวกอะไรอ่ะกาแฟพวกอะไรเงี้ยมันจะเป็นแพ็กเกจอย่างดีเลยแล้วก็ติดแบรนด์เราอ่ะใช่ไหมพี่หมวย
ใช่ค่ะ เราก็ใส่แบรนด์เราเข้าไป
ถ้า ถ้าส่งนี่ไม่รู้พี่หมวยเท่าไหร่ร้อยใบเท่าไหร่พี่หมวย
ร้อยใบใช่ไหมคะอยู่ที่ห้าสิบบาทอะค่ะ
อืม ร้อยใบห้าสิบบาทพันใบก็ห้าสิบ
จ้า
ห้าสิบบาททุกใบนะฮะเนี่ยเนี่ยคนที่มองหาไอเดียดีๆเก๋ๆนะครับผมอยากจะทำแพ็กเกจขายของอ่าพวกอ่าทำธุรกิจนะครับอันนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะใส่ข้าวสารก็ได้นะเนี่ยจริงๆแล้วนะอ่าเป็นเป็นแพ็กเกจนะครับเดี๋ยวมาเรียนกันมาเรียนวันนี้พี่หมวยจะมาสอนเราแบบนี้นะครับวันนี้มาเรียน private course ตัวต่อตัวที่ร้านกาแฟน้ำเหนือนะครับผม <laughs> คิดดูมาจากแม่สายนะครับผมมาเรียนเอาความรู้นะฮะปกติ private course เนี่ยไม่รู้พี่หมวยคิดเท่าไหร่เดี๋ยวทิ้งเบอร์ให้ดีกว่ามีเบอร์ไหมพี่หมวย
มีค่ะ
อ่ะพี่พี่หมวยบอกเบอร์หน่อยครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าครับผม
เจ็ดศูนย์ศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
สี่เก้าค่ะ
เจ็ดสี่สี่เก้า
ค่ะ
โทรมาได้ที่พี่หมวยนะครับผมแกรับสอน
กระเป๋าลงไปข้างล่างนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ สิบแปด เซนนะคะ
สิบแปดเซนวัดจากซิปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ วัดจากซิป
ตรงนั้น
หัวงานลงมา
บนหัวลงมา
ค่ะ จะอยู่ที่ สิบแปด เซน
สิบแปดเซน
ค่ะ
นั่นก็สิบแปดเซนเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ย้ำเข็มนะคะ อ่า เดินหน้ากดเบาๆ เดินหน้ามา
อันนี้ต้องย้ำเข็มก่อนไหม
ใช่ค่ะ
กดแล้วก็ กดก่อนใช่ไหม
อ่า เดินเท้ามาก่อน เหยียบก่อน เหยียบมา เหยียบแล้วก็กดลงพร้อมๆกันค่ะ
หนึ่งสองสาม โอเคแล้วก็ปล่อยแล้วก็
อ่า อันนี้ก็ประคองผ้าไปเรื่อย
แบบนี้ใช่ไหม
ๆ ค่ะ
มัน
มันเยอะเยอะไปไหม
<laughs> เยอะไปไหมพี่
ใช่ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ได้อ่ะ
เหยียบใหม่เนาะ
เหยียบมา ไม่เป็นไร ใบแรก นิดเดียวหน่อย ไม่เป็นไร อ่า เหยียบ กดลง โอเค ปล่อย
อ่ะตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับพี่หมวยโชว์ผลงานหน่อย
นี่ ของตัวเอง ตัวเองต้องโชว์สิคะ ไม่ใช่พี่โชว์ เห็นไหม
<laughs> นี่สวย
ก็จะเป็นน้องพุงป่อง
อันนี้น้องพุงป่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น้องอ้วนท้วนสมบูรณ์ รอยหมึกปากกานะคะ เป็นปากกาลบออกด้วยน้ำเนาะ
ล้างน้ำปกติก็ซักก็หายว่างั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะซักก็หายแล้ว
หรือ อืม
ถึงไม่ซักก็แค่ใช้ เขาเรียกอะไร ฟองน้ำอะค่ะ ชุบน้ำชุ่มๆเนาะ แตะแตะแตะไปเขาก็หายละ
โอเค เรียบร้อยนะครับนี่พี่หมวยทำให้ดูเลย
เดี๋ยวทำให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหม
ครับผมตอนนี้เรากำลังจะเรียนการทำแมสแมสปิดปากแบบนี้นะครับผมกับพี่หมวยที่เป็นช่าง ช่างเย็บผ้าเราช่างฝีมือเราที่เป็นครูบาอาจารย์เราวันนี้ที่มาสอนการตัดแมสนะครับผมนี่เป็นผลงานของพี่หมวยที่ทำอยู่พี่หมวยขายด้วยใครที่สนใจนะครับ อ่านี่ไง เก๋ไก๋สไลเดอร์มากนะครับไม่รู้ขายอันเท่าไหร่อ่ะพี่หมวย
แปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทนะครับ เป็น เป็นรูปน้องหมาด้วยนะฮะ น้องหมาเห็นไหม นี่คือผลงานพี่หมวยนะครับนี่เป็นรูปน้องหมาแสดงว่า <laughs> รักสัตว์แน่เลยเนี่ย มีหมามีแมวไหมเนี่ย ลายนี้พี่หมวย handmade วาดเองหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม สวยอะเห็นไหม น้องหมานะครับแล้วนี่เป็นเป็นกระดาษเอาไว้ทำใช่ไหมครับได้เป็นผ้า
อันนั้นคือซองแพคเกจจิ้งค่ะ
อ๋อแพ็กเกจอันนี้ซองแพ็กเกจ พี่หมวยนี่เป็นคนที่ค่อนข้างประณีตนะครับในการทำอะไรต่างๆสังเกตจากซองที่ใส่การทำงานอะไรเงี้ยมันจะไม่ลวกคนเหล่านี้ก็จะ ค่อนข้าง perfect ชนิดไหนเป็นพวก นิยมความสมบูรณ์แบบ ใช้ <laughs> คำนี้ได้ไหม <laughs> คือต้อง perfect ชนิดนะพวกนี้ก็จะเหมาะกับงานฝีมืองานประณีตอยู่กับตัวเองอยู่กับ สมาธิอะไรเงี้ยนะฮะ ก็จะเจอได้ทั้งศิลปินพวกศิลปินน่ะพวกเดียวกันวาดภาพ ปั้นอะไรเงี้ยนิสัยคล้ายๆกันใจเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวพี่หมวยจะสอนเราทำแมสวันนี้นะ มีคนมาเรียนเยอะไหมเนี่ยพี่หมวย
เรามาเริ่มกันเลย ก็เรื่อยๆอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็น private สอนในบ้านเนาะ
สอน private คอร์สในบ้าน
มันคือเขาเรียกว่าอะไรอะบางครั้งก็จะเป็นคอร์ส
ครับ อืม
บำบัดจิตใจอะค่ะบำบัดจิตด้วยความที่เราเหนื่อยจากงานมาแล้วกลับมาอยู่กับงานผ้ากลับมาอยู่กับศิลปะชีวิตก็จะได้
อ๋อ มีคอร์ส ครับ ลื่นลมสุนทรีสงบขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะสงบขึ้น
ชีวิตสงบขึ้นพี่หมวยบอก
มา
ป่ะเดี๋ยวมาเรียน <laughs> ตัดแมสกันนะครับใครที่สนใจก็
ต้องลงมือทำแล้วนะคะ
ตามมาได้นะผมที่ร้านกาแฟน้ำเหนือหรือมาอย่ามีเบอร์อยู่มุมนี้แหละนะฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
ในส่วนของผ้าก็คือประมาณนี้อยู่แล้วจัดให้เขาสวยๆให้เขา
อืม
ออกมุมมาสวย
แบบนี้คือเอาอันนี้อันนี้คือแบบฟอร์มนะพี่เนาะแบบฟอร์ม
ๆใช่ค่ะเขาเรียก pattern ค่ะ
pattern แล้วก็มาเทียบกับตรงนี้
ใช่
ปึ้งนี่เทียบไปแล้วก็อันนี้มีรอยดินสออยู่แล้วเนาะตัดเลยไหมพี่
วาดไปไม่ค่ะวาดไปก่อน
วาด เอามาเทียบกันนะ อันนี้แบบสอนแบบจับมือทำเลยนะ <laughs> เขาเรียกว่า
อ่ะวาด pattern ออกมา
ลูกน้องหมา ไอ้ผ้าอย่างนี้คือเป็นผ้าขาวธรรมดาเนาะ
ตัวนี้นะคะจะเป็น
นะครับ
cotton แต่ว่ารีดกาวมาแล้วเพื่อที่ตัวผ้าจะได้เป็นทรงและอยู่มันจะอยู่ทรงอะค่ะเวลาเราเย็บออกมา
อืม อืมมันจะอยู่ทรงเวลาเย็บออกมาแต่ว่า
ค่ะกดลงไปให้เห็นรอยปากกาเลย
ปากกาพี่มันจะนี่ไหม
ไม่ค่ะกดลงไปเลย
เขาเรียกว่ามันจะ หมึกมันจะตันไหมครับไม่ตันเนาะ
ไม่ค่ะ ตัวนี้ลดด้วยความร้อนนะคะโดนเตารีดก็หายละเอาไดร์เป่าผมเป่าเขาก็หายไปแล้ว
อืม ศิลปินไม่เรามาเป็นศิลปินหนึ่งวันกับ <laughs> ช่างนะ ช่าง จากนั้นเราก็จะมาตัดเนาะเอากรรไกรตัดเผื่อเย็บ
เผื่อเย็บ ค่ะ
สังเกตเส้นเราจะไม่ตัดตรงเส้นพอดีพี่เหมยว่าเราจะต้องห่างออกไปประมาณสัก สองสองไหมหรือหนึ่ง
สองเซนใช่
สองนะครับสองเซน
สองเซนเลยนี่ค่ะตัวอย่าง อ่ะ
อันนี้เรากะเอาเนาะ
ใช่ค่ะค่ะ ออกไปอีก
สั้นไปไหมเนี่ยอ่าไหน
ออกไปอีกใช่
อ่ะ
เนี่ยเหมือนพี่ทำเลยประมาณนี้
ของพี่เว้นมาเยอะเว้นเยอะมากพี่
ใช่ไว้เยอะๆเลยเพราะว่าตอนเย็บอะมันจะเย็บง่าย
อืมตัดเบี้ยวไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะอย่าให้เบี้ยวดิมันต้องพยายามให้ตรงดิเส้นก็ต้องตรงเนาะ
มัน
เดี๋ยวเบี้ยวมาเป็นอะไรนะไม่ได้นะ เย็บ
มันจะอันนี้หน่อยนะฮะ
นี่แหละกางเกงมีขาเดียวก็อย่างนี้แหละ
น่าใช่
ทีนี้พับนะคะ
ครับ
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองพับสองครั้ง
ใช่ค่ะ
แล้วไปเย็บ
เราก็จะไปเย็บกันเลย
เอาเย็บกัน เย็บด้านไหนก็ได้เนอะไม่ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมไม่ต้องหันด้านไหนเข้า
ใช่ค่ะแต่พี่จะเย็บข้างบนลงไปข้างล่าง
ไอ้ผ้าหนาๆนี่ก็เย็บได้ใช่ไหม
ได้ค่ะอย่างเนี้ยสามชั้นพับสองรอบตอนนี้ก็คือผ้าเก้าชั้นละสำหรับจักรตัวนี้
ได้เลยจักรอื่นไม่ได้ใช่ไหม
มันก็ได้นะ
ได้ทุกจักรเลยใช่ไหม
ใช่ ผ้าที่เหลือเลย ด้วยซ้ำไป
มันของมันเองเพียงแค่ปรับให้มันตรงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้ย ทำไม
ต้องเหยียบเบาๆอะค่ะถ้าเราเหยียบแรงอะ
เนี่ย
มันก็จะไปเร็ว ถ้าเราเหยียบไม่แรงน้ำหนักเท้าเราเบาๆเขาก็จะค่อยๆไปช้าๆให้
พี่พังแล้ว
ถ้ามันเร็วปุ๊บ
<laughs> ถอน
เราไม่ได้หยุดนะคะเราคือผ่อนน้ำหนักเท้าลง
อ่ะ อ๋อ
ค่ะ
ตาต้องมาเรียนจากใหม่หมดเลยมั้งเนี่ยดูแล้วเนี่ย <laughs> ได้ไหมเนี่ยไม่ใช่พังไปแล้วเหรอพี่
ไม่ทางค่ะไปเรื่อยๆเบาๆค่อยๆไปก่อน
ได้เนาะ อืม นี่นะไปได้แล้วไหม
โอเคได้ละหนึ่งข้าง
หนึ่งค่ะ สายความยาวสายก็ไม่ได้กำหนดอะเนาะแล้วแต่ให้มันพอดีเราเนาะ
ใช่ค่ะที่จริงพี่จะใช้แบบ เผื่อออกไปก่อน
อืม
เพราะลูกค้าบางคนก็
ตัวใหญ่หูยาว <laughs> หน้าใหญ่
ใช่ ค่ะ หน้าใหญ่หน้าเล็กว่ากันไปเพราะโครงหน้าคนเราไม่เท่ากัน
แล้วแต่
แป๊บ แล้วก็หมุนหมุนดันเขาเข้าไปข้างใน จะได้ไม่เห็น ความชั่วร้ายของเรา
นี่ไงเสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วค่ะแมสเห็นไหม
สวยงามมาก <laughs> สวยสีชมพู
ได้ไหมน้องหมา
นี่เป็นเอกลักษณ์ของพี่มากเลยนะลายน้องหมาเนี่ยใช่ไหมเป็นตัวตนเลยนะเนี่ย
ใช่พี่ชอบ
<laughs> สวยมากสวยมาก